ใหม่ Toyota Highlander สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่สะกดทุกสายตา การออกแบบภายนอกมีความสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน กระจังหน้าทรงใหญ่สีดำเงาให้ความรู้สึกดุดัน พร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่ทรงเรียวที่ดูล้ำยุคเส้นสายของตัวรถชัดเจนและมีมิติ ทำให้ตัวรถดูแข็งแกร่งและปราดเปรียวมากขึ้น สีตัวถังแบบแดงเมทัลลิกช่วยขับให้ Highlander รุ่นนี้ดูพรีเมียมราวกับรถยุโรป แม้จะจัดอยู่ในหมวดรถครอบครัวระดับกลาง แต่การดีไซน์ทำให้รู้สึกเหมือนขับรถหรูระดับสูงไปโดยปริยาย เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและความใส่ใจในรายละเอียดขององค์การตกแต่ง เบาะนั่งแบบหนังแท้ตัดเย็บลายพิเศษ พร้อมที่พักแขนและที่วางแก้วครบครัน แผงคอนโซลกลางโดดเด่นด้วยหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่ตอบสนองรวดเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางจาก เจ บี แอล ให้คุณภาพเสียงที่ดีเกินคาดนอกจากนี้ยังมีแผงควบคุมระบบแอร์แบบดิจิทัลแยกซ้ายขวา และระบบไฟ Ambient Light เพิ่มความหรูหราขณะขับขี่ยามค่ำคืน ในด้านขุมพลัง Toyota Highlander สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตรสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความแรงรวมถึงตัวเลือกแบบไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันเป็นพิเศษ ระบบไฮบริดทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้าการตอบสนองของคันเร่งนุ่มนวลแต่มีพลัง พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ อี โฟร์ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ให้ความมั่นใจในทุกสภาพถนนและทุกการเดินทาง เรื่องความปลอดภัย Toyota ยังคงรักษามาตรฐานระดับสูงด้วยระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบเต็มรูปแบบ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาการมีระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับ รวมถึงเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้โดยสารทุกคนในรถ ความอัจฉริยะของ Highlander รุ่นใหม่นี้ยังรวมถึงระบบกุญแจดิจิทัลที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนเปิดปิดรถ หรือสตาร์ทรถจากระยะไกลผ่านแอปได้ อีกทั้งยังมีระบบจดจำผู้ขับขี่ ที่สามารถปรับเบาะนั่งกระจกมองข้าง และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ให้เข้ากับผู้ใช้งานแต่ละคนโดยอัตโนมัติ ฟังก์ชันเหล่านี้ไม่เพียงแค่เพิ่มความสะดวกสบาย แต่ยังสร้างประสบการณ์ใช้งานที่เหนือระดับกว่ารถครอบครัวทั่วไป จุดเด่นที่ครอบครัวยุคใหม่ต้องการคือพื้นที่เก็บสัมภาระ ซึ่ง Highlander สองพันยี่สิบห้า ให้มาอย่างจุใจเบาะแถวที่ สาม สามารถพับเรียบได้ง่าย เพิ่มพื้นที่บรรทุกของได้เต็มที่ อีกทั้งยังมีฝาท้ายไฟฟ้าที่เปิดปิดด้วยเท้า Kick Sensor เพิ่มความสะดวกเวลาไม่มีมือว่างในการเปิดประตูหลัง รายละเอียดเล็กๆเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการออกแบบที่คิดมาเพื่อการใช้งานจริง ด้านราคาแม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่จากข้อมูลเบื้องต้นในตลาดต่างประเทศ คาดว่า Highlander สองพันยี่สิบห้า จะเริ่มต้นราว หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม แม้ราคาจะไม่ถูกแต่เมื่อเปรียบ